สำหรับคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเป็นปีของในเรื่อง เอ ไอ นะแล้วก็พวก เอ ไอ Agent ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของแบบพวก Automation เข้ามา ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์ให้นะครับว่าผมใช้ตัวไหนอยู่บ้าง แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแล้วก็เครื่องมือหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยคุณสามารถเอาไปปรับใช้กับงาน workflow ของคุณได้นะครับทำให้ทำงานเร็วขึ้นเนาะปกติเราอาจจะต้องเสียเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในการทำสิ่งนี้ทุกวันอ่าถ้าเกิดว่าคุณรู้เครื่องมือพวก automation คุณก็จะสามารถลดระยะเวลาตรงนั้นได้ คุณก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนที่มันน่าสนใจบ้าง แต่ผมจะพาไปดูในเรื่องของตัว automation ก่อนนะครับ อันนี้ผมลองเล่นเองละ ตัวของแพลตฟอร์มในการทำ automation เนี่ยหลักๆ แล้วที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ ก็คือ จะเป็นตัวของ make dot com นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ n แปด n นะครับ n แปด n ก็คล้ายๆ Make เหมือนกัน แต่ว่าตัวของ n แปด n เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Open Source นะครับ ก็คือเราสามารถใช้งานได้ฟรีนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวของ Make เนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ เป็น pricing นะ ค่าใช้จ่ายของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็คือมันก็แล้วแต่แพ็กเกจที่เราใช้นะครับ แล้วแต่จำนวน request ที่เราที่เราใช้ที่เราตั้ง flow ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้ตัวของ automation พวกนี้เนี่ยมาทำงานประเภทไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ผมก็จะพาดูตัวอย่างเป็นตัวของ make dot com นะ เป็นเอ่อ workflow ที่ผมได้เซตเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นแบบว่าลองทำเล่นๆดูนะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะทำแบบพวกช่องแนวเล่าเรื่องอะไรเงี้ย เราต้องใช้อย่างเช่น ChatGPT นะในการสร้างสคริปต์ขึ้นมา แล้วก็ให้มันเหมือนแบบสมมติเราต้องการเราต้องการ สิบ บทอย่างเงี้ยสิบ episode อ่ะเราก็ต้อง gen ทีละ episode หนึ่ง episode สอง episode สาม episode สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง episode ที่ สิบ นะครับ แต่ว่าด้วย flow ตัวนี้คือผมก็ใช้แค่ตัวของใส่ใส่เข้าไปแค่ตัวของ title นะ title ชื่อชื่อเรื่องอ่ะชื่อคลิปอ่ะนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะจัดการให้เสร็จหมดเลยอ่ะอันนี้คือเป็น flow ที่ผมเซตขึ้นมานะครับ แล้วก็ Final เนี่ยจะเป็นแบบนี้อ่ะตัวของ Final เนี่ยนี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องอ่า title อันนี้นะครับ แล้วก็มีตัวของเป็น episode นะครับ episode หนึ่งถึงสิบอ่ะผมให้มันสร้าง outline ขึ้นมาก่อนว่าหนึ่งถึงสิบเนี่ยคุยเรื่องอะไรบ้างนะอ่ะมันก็จะ gen ขึ้นมาให้เลยเนี่ยจนถึง episode ที่เอ่อหก เจ็ด แปด เก้าอ่ะสิบนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ให้มันลง detail รายละเอียดก็คือให้มันเขียนทั้งหมดเลยนะครับ ให้มันเขียนขึ้นมาตั้งแต่แบบให้มันเหมือนแบบพากย์เสียงมานะครับเนี่ยมันก็จะ gen text ออกมาแบบนี้ อืม อันนี้ก็คือมีทั้งหมดหลายหน้าอยู่เหมือนกันนะครับ คือทั้งหมดนี้เนี่ยผมผมใช้แค่คลิกเดียวนะ อ่า คือคือเราสั่งให้ workflow มันทำงานแค่หนึ่งครั้งนะครับ เราใส่แค่ตัวของ title เข้าไป หลังจากที่ผมได้ตัวของ narrator หรือว่าคำบรรยายตรงนี้มาแล้วเนี่ย ผมก็เอาพวกเนี้ยไปให้ เอ ไอ พากย์เสียงต่อนะครับ แล้วก็หาภาพประกอบมาใส่เนาะ มันก็จะได้เป็นวิดีโอ final มานะครับ หลังจากที่ผมเอาไปให้ เอ ไอ พากย์เสียงแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นไฟล์เสียงออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ย อ่ะสมมติ
The surviving member.
ตัวอย่าง อืมอันนี้ก็เป็นแบบ
As fear gripped them, each member faced their personal
หลายๆ episode นะครับ แล้วก็เอาไฟล์เสียงพวกนี้ไปตัดต่อใน CapCut ต่อนะครับ แล้วก็จะได้เป็น final ออกมาเป็นอันนี้
The sun dipped below the horizon as darkness blanketed the town, casting long shadows.
อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง workflow หนึ่งนะ ที่เราสามารถเอาตัวของ automation แล้วก็ตัวของ เอ ไอ เนี่ยมาผนวกเข้ากันนะครับ เอามาใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็น workflow หนึ่งคือปกติแล้วเนี่ยถ้าจะทำแบบนี้เนี่ยเราต้องใช้เวลาเอ่อเป็น สองถึงสาม ชั่วโมงมั้งในการที่จะได้ได้คลิปวิดีโอมา หนึ่ง คลิปนะครับก็จะเอาไปให้ ChatGPT gen ทีละบททีละส่วนนะครับ แล้วก็เอาไปให้พวก เอ ไอ พากย์เสียงต่ออะไรเงี้ย คือถ้าเกิดเราเซตตัวของ Automation ได้อะมันก็จะกดแค่คลิกเดียว มันก็จะรันให้หมดเลย เออ นี่คือเป็นเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของ n แปด n นะ ที่ผมได้เซตเอาไว้นะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างของตัว n แปด n นะครับ เป็นการทำคอนเทนต์แบบ Automation นะ อันนี้ผมลองทำตาม YouTube มานะครับ อ่ะจะมี workflow ประมาณเนี้ย อืม อันนี้ก็คือเหมือนแบบอันแรกเนี่ยเป็นการให้มันดาวน์โหลดพวกไฟล์ที่เราต้องใช้ทำทำคลิปมาก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น workflow ในการสร้างคลิปวิดีโอออกมาหนึ่งคอนเทนต์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโรเตอร์เหมือนแบบว่าให้มันสร้างเนื้อหาใหม่เรื่อยๆนะ ตามวันเวลาที่เราได้เซตเอาไว้นะครับ ก็คือเราเราเซตแค่ workflow นี้คอนเทนต์มันก็จะรันของมันอัตโนมัติ คุณอาจจะตั้งให้มันโพสต์ทุก สาม วัน สี่ วัน เอ่อหนึ่งวันโพสต์สี่ครั้ง อ่า แบบนี้คุณก็สามารถเซตได้ แล้วมันก็จะรันอย่างเงี้ยตลอดจนกว่าคุณจะปิดไอ้ตรง workflow นี้ มันถึงจะหยุดหยุดรันนะครับ ก็จะรันไปเรื่อยๆของมันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแบบเป็น final นะครับ กดรันไปครับ test step เราจะเริ่มทำงานตามที่ผมเซตเอาไว้แล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้เป็นการสร้างตัวของคลิปนะครับ render วิดีโอออกมา อันนี้ก็คือเป็นการโพสต์ไปที่ตัวของ YouTube นะครับ ผมตั้งไว้ให้มันโพสต์ไปที่ตัวของ YouTube นะ อันนี้กำลังโพสต์อยู่ อันนี้ก็คืออัปเดตใน Google Sheet นะครับว่าโพสต์เสร็จแล้ว อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นการลบคลิปที่มันเพิ่ง gen มาเมื่อเมื่อกี้นี้ ไม่งั้นไฟล์มันจะมันจะเต็มเครื่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ Final กัน YouTube ปึ๊บปึ๊บ อ่า refresh หนึ่งที่ อ่า นี่มาแล้วนะครับ ก็คือเป็นคลิปที่เพิ่ง gen เมื่อกี้นี้เลย แล้วก็กำลังโพสต์อยู่ ตอนนี้ก็คือตัวของ YouTube เนี่ยมันก็กำลังประมวลผลอยู่นะครับ เนี่ยขึ้นเอ่อ preparing นะครับ up to เอช ดี นะ preparing อยู่ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวของ Final กันนะว่าที่มันสร้างออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะที่มันสร้างออกมาเมื่อกี้ อ่ะ มันก็จะ gen ออกมาให้แบบนี้เลย เนี่ยก็คือจะเป็นวิดีโอที่ที่มีคำคมอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็มีตัวของ footage แล้วก็ใส่ sound ด้วยแบบนี้ อืม อันนี้มันก็จะ gen ไปนะครับ อันนี้คืออัปโหลดบน YouTube เสร็จเรียบร้อยนะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นตัวอย่างนะครับในการใช้ Automation ทำนะครับ จริงๆแล้วมันมันทำอะไรได้อีกเยอะมากๆเลย อาจจะทำตัวของแชทบอทก็ได้ สมมติลูกค้าตอบแชทเข้ามาในในเพจ Facebook ใน ไลน์ อย่างเงี้ย แล้วก็เซตแชทบอทขึ้นมา หนึ่ง ตัว แล้วก็ให้มันตอบเองอัตโนมัติก็ได้นะครับ ตามสินค้าตาม service ตามบริการที่ที่เรามีอยู่แล้ว อ่า อันนี้คือเราสามารถทำ automation ได้นะ กลับมาที่ประเด็นของเรานะครับ แล้ว เอ ไอ ตัวไหนอีกที่ผมใช้เป็นแบบ daily use นะครับคำตอบเลยก็คือจะเป็นตัวของ ChatGPT นะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูว่าผมใช้ทำอะไรบ้าง ChatGPT เนี่ยก็อาจจะทำแบบพวกถามตอบตรงนี้นั่นนะครับ แต่ว่ามันมีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมทำขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวของ Sticker LINE นะครับ Sticker LINE ด้วย ChatGPT นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างนะครับ Sticker อ่าเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักขึ้นมานะ แล้วก็มีทำเป็นแบบ Sticker LINE ขึ้นมาแบบนี้ อ่า ก็คือจะเป็นแบบ individual นะครับ แบบบุคคลเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นของผมนะ อ่าทำแบบรูปตัวเองขึ้นมา เหมือนไหมเหมือนไหม ผมว่าก็ก็ได้อยู่นะเนี่ย ก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยประมาณอย่างนี้ เออ ก็ได้อยู่นะครับ อ่าอย่างนี้ผมก็ลองให้มันแบบทำโปรเจกต์แบบสร้าง Sticker LINE นะครับ ก็ให้มันออกมาก่อนว่า Sticker เนี่ยต้องมีคำพูดอะไรบ้างนะก็ให้มันคิด wording มาให้นะตรงนี้ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเหมือนแบบอัพอัพโหลดรูปเข้าไปนะ ว่าเอารูปแบบประมาณนี้นะครับ ให้มันสร้างมาทำเป็นตัวการ์ตูนให้หน่อย อ่ะมันก็จะได้เป็นการ์ตูนออกมาแบบนี้ เราก็เอาไปอาจจะบอกให้มัน remove background ด้วยก็ได้นะ แต่ผมลองแล้วอ่ะมันมัน remove background ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ผมต้องเอาไปใช้แบบพวก Affinity Photo หรือว่า Photoshop หรือว่าโปรแกรมพวกแต่งภาพอะในการลบ background ออกเอง อันนี้คือมันจะจะเป๊ะกว่า แต่ถ้าเกิดว่าให้ เอ ไอ ทำเนี่ยมันมันลบออกมาได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือเป็นสติกเกอร์ที่มันสร้างขึ้นมา อ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ให้มัน gen สติกเกอร์ออกมา แล้วก็เอาไปทำเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เนาะแล้วก็อัปโหลดขึ้นขายบน LINE Store ก็ได้ แต่นี่ผมทำแบบทดลองทำเล่นๆดูนะ อืมตัวถัดมาที่ผมใช้ทุกวันเลยก็คือจะเป็นตัวของ Notion นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของ Notion Template นะครับ ที่ผมได้สร้างเอาไว้นะ ก็คือจะเป็นตัว Content Planner ใครที่ทำงานสายแบบพวก Digital Marketing หรือว่าเป็น Content Creator เนี่ย คุณก็สามารถใช้ template นี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น workflow นะที่ผมสร้างขึ้นมา ด้านซ้ายเนี่ยก็คือเป็น idea list นะครับ เป็นไอเดียที่เรามีไอเดียแล้วเรายังไม่ได้ทำคอนเทนต์ออกมานะครับ เป็นไอเดียเฉยๆนะ แล้วก็จะมีแบบว่าแต่ละอันเนี่ยเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แบบพวก Facebook ไอ จี เอ่อ YouTube TikTok อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นแบบพวกการจัดการต่างๆนะ ที่ไฮไลท์ที่ผมชอบก็คือจะเป็นตัวของ Calendar Calendar ก็คือเราสามารถเซตได้นะครับว่าเราจะให้โพสต์เนี่ยมันโพสต์วันไหนอืมไอเดียที่หนึ่งจะให้โพสต์วันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็สามารถตั้งเป็น Calendar ได้ แล้วก็ คนในทีมเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็สมมติเราจะกดเข้าไปข้างในนะครับ Open ขึ้นมา อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบวิดีโอนะ ก็คือเป็น Content Description อะไร เป็นเป็นแบบว่าไอเดียเร็วๆเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ title นะครับ ก็สามารถใส่ได้ สมมติเราจะสร้างไว้สัก สามสี่ title อย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปแล้วก็มาเลือกที่หลังได้ มี thumbnail อ่านี่ก็เป็น ตัวอย่างนะ แล้วก็จะมีแบบพวก description ต่างๆ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะ มีการทำสคริปต์ มีการ checklist ว่ามัน complete หรือยังเนี่ย เราก็สามารถมา checklist ตรงนี้ได้นะ ว่าเรามี title หรือยัง มีการ planning หรือยัง มีการตัดต่อหรือยังอะไรเงี้ย คุณก็สามารถมา checklist ตรงนี้ได้นะครับ อ่า แล้วก็มีการใช้แบบพวก footage นะครับ ว่าเราจะถ่ายช็อตไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็สามารถมาเซตตรงนี้ได้นะ ในในหนึ่งคอนเทนต์เนี่ยเราอาจจะมีการถ่ายหลายซีนหลายช็อต ก็มาเซตตรงนี้ได้ คือโปรแกรม Notion ผมชอบตรงที่ว่ามันทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็จะมีตัวของ เอ ไอ ด้วยนะครับ เอ ไอ ก็จะเป็นอยู่ตรง มุมขวาล่างตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า อ่ะ เปิดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็น อ่า เป็นกล่องขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็สามารถพิมพ์ถามได้ครับ ให้มันช่วยจัดการนู่นนี่นั่น เหมือนคล้ายๆคุยกับ ChatGPT เลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นของ Notion นะครับ มันก็จะจัดการให้เบ็ดเสร็จภายในแอปเลย อันนี้คือถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ สายทำงานสาย productivity เนี่ย ผมว่าน่าจะชอบแอปพลิเคชันตัวนี้ วันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นแบบคร่าวๆนะว่าเราสามารถใช้ตัวของ Automation เนี่ยทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เราสามารถใช้ตัวของ ChatGPT เนี่ยประยุกต์ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มีในเรื่องของตัวแอปที่ใช้จัดการเครื่องมือต่างๆนะครับ พวก Notion อย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้จัดการงานของเราได้ ให้มันเป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนเป็นระเบียบ เวลาทำงานมันจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าคุณก็คงได้ไอเดียไปนะครับว่าเราจะใช้พวก Automation พวก เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานของเรายังไงได้บ้างนะครับ บางคนเนี่ยคืออาจจะใช้ในการช่วยเขียนอีเมลก็ได้ ช่วยเป็นแชทบอทตอบลูกค้าก็ได้ หรืออย่างบางเคสที่ผมเจอก็คือเขาใช้ Automation เนี่ยในการทำทำตัวของ Lead Generation นะครับ ก็คือให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยหา lead ลูกค้าให้ เออ อันนี้ก็ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ย คุณก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมทำ demo ตัวไหนขึ้นมาเนี่ย อ่ะก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้นขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ข้างหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย